やることやるじゃないか。
หมดแล้วมั้งคะน้องดี น้องดีขนมหมดหรือยังลูก ไม่เหลือให้เจ๊พิมพ์กินเลยเหรอ ไหนดูสิคะหมดหรือยัง ไหนคุณแม่ดูหน่อย คุณแม่ดูหน่อยค่ะ หมดแล้วมั้งน้องดี ขนมหมดแล้วค่ะ
今日はよく
น้องดีขนมติดแก้มลูก หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะลูก
軽率すぎるぞ、
นี่นี่นี่ติดอยู่แก้ม
レストレード。
แม่ดูให้ มันติดอยู่แก้มน้องดีอ่ะ
差し入れだ。お前、
ติดอยู่ตรงแก้มค่ะคุณแม่เอาออกให้ค่ะ นี่ไงน้องดี
村長もな。お前たちが。